สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ร้าน B&B Bakery นะคะ ดิฉันนางสาวชัตริกาสงคราม ปัจจุบันตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดรระนองนะคะ มีขนม ที่ผลิตนะคะ ส่งออกทางภายในจังหวัดตัวเมืองนะคะ แล้วก็ส่งออกนอก ประเทศนะคะ ก็คือประเทศพม่าเพื่อนบ้านเรานะคะ ซึ่ง signature ของร้าน B&B Bakery ของเรานะคะ ก็เป็นขนมเปี๊ยะโบราณนะคะ แล้วก็อื่นๆ อาทิเช่น ขนมไข่งา ขนมลูกเต๋า แล้วก็ขนมจีบนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ หนูก็จะพาไปดูวิธีการทำขั้นตอนนะคะ อย่างละเอียดเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ เชิญค่ะ
ขั้นตอนแรกแช่ถั่วเหลืองเป็นเวลา 2 ชั่วโมง จากนั้นนำถั่วเหลืองไปนึ่ง พอนึ่งเสร็จนำมากวน โดยมีส่วนประกอบดังนี้ ถั่ว น้ำมัน น้ำตาลทราย จากนั้นทำส่วนประกอบของแป้ง โดยแบ่งออกเป็น 2 ส่วนประกอบ ส่วนประกอบแรกเป็นแป้งชั้นนอกประกอบไปด้วยส่วนผสมแป้งสาลี น้ำมันพืช และน้ำ แป้งชั้นในประกอบไปด้วยแป้งสาลี น้ำมันพืช เมื่อแป้ง ทั้งสองผสมเสร็จแล้วนำมาปั้นเป็นก้อนกลมๆ โดยแบ่งเป็นแป้งชั้นในและแป้งชั้นนอกอย่างละเท่าๆกัน ขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนการใส่ไส้ถั่วเหลือง นำไส้ถั่วเหลืองที่เราเตรียมไว้ข้างต้น มาผสมกับแป้งโดยปั้นเป็นก้อนกลมๆ จากนั้น จัดเรียงใส่ถาด และปั๊มตราสัญลักษณ์ด้วยตราสีแดง ทาไข่ บนขนม และนำเข้าเตาอบประมาณ 30 นาที หลังจากอบขนมไปประมาณ 30 นาทีแล้วนำขนมออกจากเตาอบ จากนั้นนำขนมที่ได้มาพักไว้ให้เย็นนะคะ ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนการแพ็คสินค้า โดยทางร้านจะแพ็คสินค้าด้วยเครื่องแพ็คขนมอัตโนมัติ เมื่อได้สินค้ามาแล้วทางร้านจะนำมาติดโลโก้และพร้อมจำหน่ายค่ะ
หลังจากที่ได้ชมขั้นตอนการผลิตสินค้ามาแล้วนะคะ นี้นะคะดิฉันก็ขอฝากร้านสักเล็กน้อยนะคะ ก็มีชื่อร้านว่า BB Bakery นะคะ ถ้าเกิดเผื่อท่านผู้ชมนะคะ ที่กำลังมีความสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจนะคะ BB Bakery หรือเบอร์โทรศัพท์นะคะ ติดต่อ 0611537727 นะคะค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ